ไอ้นวล
โถ่พยัคฆ์ คุณจะตายหงตายหาอยู่แล้วไม่เสือกถาม
อ่า
เสือกถามถึงผู้หญิง ไปเธอรีบไปเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นไม่ทันเวลานะ เดี๋ยวพระอาทิตย์ตกซะก่อน เป็นยุ่งวอดวายแน่
ยุ่งเรื่องอะไรวะ
นวลจะถูกฆ่าทั้งเป็น เวลาเนี่ย นวลอยู่ในกำมือของไอ้ฟ้าคำรนแล้ว ถ้าเองไม่ไปนะมันจะฆ่านวล
ระยำที่สุด ข้าไม่นึกว่าคนที่ข้ารักจะไปไปได้ที่ขนาดนี้
อุ้ยมันทำยิ่งกว่านี้ซะอีกมันกอดมันจูบนวล กูทนแทบไม่ได้ มันไล่ให้ข้ามาบอกเอง ไปดวลกับมันตัวต่อตัว ถ้าเองไม่ไปดวลกับมันนะก่อนพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยมันจะเอานวลทำเมีย
แต่ถ้าข้าไป
มันว่าพอเองไปถึงมันก็จะปล่อยนวลทันที หรือจะขอดวลปืนกับเอง
นอกจากเอง นวลที่จ่า แล้วมีใครอีกไหม
ไม่มี
เอ็งพากันไปเดี๋ยวนี้ ตะวันจะตกดินแล้ว มันไม่กล้ามาสู้กับฉัน อืมแกก็ต้องเป็นเมียฉัน เอ็งต้องหาทางช่วยนวลไปให้ได้
แล้วเองล่ะ
ข้าจะจัดการกับไอ้จ่าบ้านนั่นเอง เอ็งมีหน้าที่อย่างเดียวเท่านั้น พานวลหลบไป และไปคอยเขาอยู่ที่ถ้ำ
แต่
ไม่มีคำว่าแต่ นวลเดือดร้อนเพราะข้ามามากแล้ว ถึงแม้ว่าข้าจะตายข้าก็ยอม ข้าจะสู้กับไอ้จ่าบ้านั้นถ้าดวงดีเราไปพบกันที่ถ้ำ ไป หยุดความบ้าเองได้แล้ว อืม มึงมาก็ดีแล้ว อืม เรามาดวลกันอย่างลูกผู้ชายเว้ยโดยมีแม่คนสวยนี่เป็นเดิมพัน ก็ได้ เอาไว้ก็ว่ามา ก็ยิงกันเลยสิวะแต่ต้องมีกระสุนคนละนัด แล้ววางปืนลงกับพื้น แล้วหันหลังให้กัน นับหนึ่งถึงสามแล้วหยิบปืน หันมายิงกันได้เลย ตกลง วางปืน หนึ่ง สอง สาม